เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ศาสนาคริสต์ ถือกำเนิดในดินแดนปาเลสไตน์ประเทศอิสราเอลประมาณ สองพัน กว่าปีมาแล้วนะคะ ศาสดาก็คือพระเยซู พระเยซูประสูติที่เมืองเบธเลเฮมในกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูประสูติที่เมืองเบธเลเฮมในกรุงเยรูซาเล็ม ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม พระเจ้าสูงสุดคือพระยะโฮวา ผู้ที่นับถือคริสต์เรียกว่าคริสตศาสนิกชน บิดาของพระเยซูชื่อโยเซฟ มารดาชื่อมาเรีย ค่ะ ตอนต่อมาเราก็มารับชมคลิป ของศาสดาของศาสนาคริสต์กันนะคะ
เรามาดูศาสนาคริสต์กันบ้าง ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่พัฒนามาจากศาสนายูดาห์หรือศาสนายิว ดังนั้นจึงมีความเชื่อหลายประการที่คล้ายกัน แต่อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่นำไปสู่การแตกศาสนากัน ก็คือการประสูติของพระเยซู พระเยซูหรือจีซัสประสูติณเมืองเบธเลเฮม มีพระมารดาชื่อมารี และพระบิดาชื่อโจเซฟ การประสูติของพระเยซูจึงถือเป็นการเริ่มต้นคริสต์ศักราช ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้นเอง ธรรมาจารย์ของกษัตริย์เฮโรด กษัตริย์ของยูเดีย ได้ทำนายว่าพระเยซูจะได้เกิดมาเป็นกษัตริย์ของชาวยิว กษัตริย์เฮโรดจึงสั่งฆ่าเด็กทุกคนที่เกิดในวันนั้น พระมารดาและพระบิดาของพระเยซู จึงนำพระเยซูหนีไปยังอียิปต์
อียิปต์อีกแล้วเหรอ
พระเยซูเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ช่างคิด ช่างสังเกต และให้ความสนใจในเรื่องการศึกษา เรื่องศาสนาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม จนมีความรู้แตกฉานในพระคัมภีร์ดังกล่าว สามารถตอบปัญหากับผู้สงสัยและสนใจได้อย่างคล่องแคล่ว ต่อมาพระเยซูได้รับการบัพติศมา หรือการรับศีลล้างบาปจากเซนต์จอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน และออกเผยแผ่ประกาศศาสนา หลักคำสอนของพระเยซูง่ายแต่ลึกซึ้งกินใจ ส่งผลให้มีศาสนิกชนเลื่อมใสเป็นจำนวนมาก ชาวยิวจำนวนมากจึงให้ความนับถือเลื่อมใสพระเมสสิอา หรือพระผู้ไถ่ แต่ต่อมาชาวยิวบางกลุ่มกลับไม่ยอมรับ และกล่าวหาว่าพระองค์ปฏิวัติศาสนา จึงส่งผลให้ในภายหลัง ชาวยิวไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิอาอีกต่อไป พระเยซูมีสาวกใกล้ชิดจำนวน สิบสอง คน การเผยแผ่ศาสนาของพระองค์ถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง ทำให้จูดาส หนึ่งในสาวกคนสนิทของพระองค์ ทรยศไปรับสินบนและชี้ตัวพระเยซูให้กับทหาร พระองค์รู้ด้วยพระญาณของพระองค์เองว่าจะถูกจับในวันถัดไป จึงประกาศกลางโต๊ะพระกยาหารว่า ขอให้เหล้าองุ่นนี้แทนเลือดของเรา และขอให้ขนมปังนี้แทนร่างกายของเรา ขอให้จงสถิตอยู่กับพวกท่านทั้งหลาย และเหตุการณ์ครั้งนี้ได้กลายมาเป็นภาพวาดที่สำคัญและโด่งดังไปทั่วโลก นั่นก็คือภาพพระกยาหารมื้อสุดท้าย หรือ The Last Supper ของลีโอนาร์โด ดาวินชี หลังจากนั้นพระองค์ก็ถูกจับตรึงกางเขนจนสิ้นพระชนม์ การตรึงกางเขนนี้แสดงถึงความที่พระองค์เป็นพระผู้ไถ่บาป ในความเชื่อของชาวคริสต์ และแสดงถึงความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษยชาติ ด้วยการทำให้มนุษย์มีความสัมพันธ์อย่างถูกต้องกับพระผู้เป็นเจ้า ในภายหลังวันนี้เรียกว่าวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ เลยเป็นที่มาของศุกร์ที่สิบสาม
หลังจากนั้นสามวันพระเยซูได้ฟื้นคืนชีพ และปรากฏกายให้เหล่าสาวกของพระองค์ได้เห็น แล้วจึงเสด็จขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง เราเรียกวันนี้ว่าวันอีสเตอร์
เราก็ได้รับชมมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ครูมีการบ้าน ฝากให้นักเรียนได้ทบทวนอีก หนึ่งอีกสิบข้อนะคะเก้า เก้าข้อนะคะเก้าข้อ ค่ะ ให้นักเรียนอธิบายประวัติศาสดาของศาสนาอื่นๆโดยสังเขปนะคะ ให้เติมข้อความลงในช่องว่างให้ถูกต้องลงในสมุดแล้วก็นักเรียนถ่ายลงไลน์ ส่งให้กับครูด้วยนะคะ ส่วนสมุดเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนเปิดเทอมอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ